เด็กแรกเกิดอาบน้ำให้ลูกวันละกี่ครั้งต่อวันคะทั่วไปแล้วทารกแรกเกิดนะคะ จะอาบน้ำให้ลูกวันละ1ครั้งนะคะ เป็นน้ำอุณหภูมิอุ่นๆนะคะ ในช่วงสายๆของวันนะคะ แบบนี้ก็สามารถทำได้ค่ะถ้าในวันที่อากาศร้อนอบอ้าวมากนะคะ ลูกเหงื่อออกเนี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะอาบน้ำให้ลูก2ครั้งในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นแบบนี้ได้ค่ะ และสิ่งสำคัญมากๆเลยคือผิวเด็กนะคะบอบบางแพ้ระคายเคืองง่ายนะคะ ที่สำคัญคือสารที่ให้ความชุ่มชื่นที่ผิวหนังของลูกนะคะ ยังทำงานได้ไม่ดีนะคะ มีโอกาสที่อาจจะเกิดผิวแห้งได้ ถ้าปล่อยให้ลูกผิวแห้งนะคะ ปัญหาผื่นต่างๆ หรือว่าปัญหาผิวต่างๆ ลูกจะตามมาได้ ดังนั้นหัวใจสำคัญนะคะ ภายหลังจากอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องดูแลทาโลชั่นนะคะ ทาผิวให้กับลูกไว้ โลชั่นทาผิวเด็กนะคะ ก็เลือกที่อ่อนโยนนะคะเนาะผ่านการทดสอบว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้นะคะ หรือว่าผ่านการทดสอบ dermatological test นะคะ แล้วก็เลือกที่ไม่มีน้ำหอมนะคะ เพราะน้ำหอมเองก็เป็นสารเคมีอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใช้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาที่นานนะคะ ก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดปัญหาผิวนะคะ ตามมาได้ไม่ว่าจะเป็นผื่นนะคะ หรือว่าผิวหนังอักเสบตามมา นั้นผิวทารกแรกเกิดก็เลือกที่ไม่มีน้ำหอมนะคะ จะได้สบายใจเนาะ จะเลือกใช้เป็นโลชั่นทาผิวเด็กนะคะ ที่สามารถทาได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิดทาใบหน้า แล้วก็เนื้อตัวแขนขาลูกก็ได้เช่นเดียวกันมี 2 สูตรนะคะ สูตรสีฟ้าสำหรับผิวลูกที่แห้งมากผิวแห้งลอกนะคะ ส่วนถ้าเป็นสูตรสีเขียวนะคะ ก็จะเหมาะกับผิวลูกนะคะ ที่เป็นสภาวะผิวปกติทั่วไปค่ะ ทาโลชั่นที่ผิวลูกไว้ภายหลังอาบน้ำนะคะ ก็จะช่วยล็อกความชุ่มชื่นให้กับผิวลูกนะคะ ช่วยทำให้ลูกนะคะเนาะผิวแข็งแรงแล้วก็ห่างไกลปัญหาผื่นค่ะพิกัดจิ้มได้ตะกร้าด้านล่าง